วันนี้ก็อยู่ใน ras chenal วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไมน์คราฟกัน โอ้โกงคนอื่น เบอร์มันดีมากครับโกงคนอื่นเนี่ยโอ้โห ไหนไหน โกงคนอื่นอย่างสันติภาพครับโอ้ยต่อบล็อกคนอื่น จนกว่าจะหมดแล้วครับโอ้ย ไม่โอ้ยใช่ไหม เออ เออ เออมีแล้ว ฆ่ากูเหรอ ฆ่ากูเหรอฆ่ากูใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บฆ่ากูเหรอ อย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่ากู ปึ๊บ ฆ่ากูฆ่ากูเหรอ เดี๋ยวได้ตายแน่คนอื่นปึ๊บปึ๊บ โอ้โหใช่ไหม แต่ต้องขออภัยก่อนเพราะว่าตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห จะมาค่ะ มาฆ่ากูมาฆ่ากู มาฆ่ากู กูฆ่ามึงแค่นั้น มึงคิดกันแบบไหน ฆ่ามึงแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมึงตาย มึงต้องตาย ใช่ไหม ไม่ไหวเขาตัวเองเลย ทุกคนก็ต้องตายใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวมึงตายแน่สัส โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห นี่คือเจ้าของเซิร์ฟนี่หวะ เอออย่ามา ฆ่ากูนักใช่ไหม มาฆ่ากูนักใช่ไหมจะมาฆ่ากูนักใช่ไหมจะมาฆ่ากูนักใช่ไหม โอ้โห มันอะไรเลยเหรอมันอะไรเลยเหรอโอ้โห ชิบหาย ชิบหาย โห ใครอยู่ไหนเหรอใครอยู่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้ ใครอยู่ไหนใครอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห ใครอยู่ไหนใช่ไหมใครอยู่ไหนเดี๋ยวพี่จัดให้ ปิ๊บปิ๊บนี่เดี๋ยวพี่จัดให้นะไม่เป็นไรหรอก เออน้องไม่ต้อง ตอนนี้ไม่รู้มีกี่คนแล้วตอนนี้โอ้โหน้อย ไม่รู้ไปไหนเลยไอ้เหี้ยนั้น ชิบหาย มึงตายมึงตาย มึงตายกูนะมึงตายกูนะ มึงยิงทำไมปึ๊บ มึงตายกับกูมึงตายกับกู โอ้ชิบหาย กูชิบหายอย่าเอาของกูมึงอย่าเอาของกู ถ้ามึงเอาของกูมึงตาย กูลงนะ โอ้โหโดนเตะและขอตัดคลิป เอาแล้วก็เราอยู่ในเซิร์ฟกันต่อไปด้วยนะคะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟตกปลาด้วยนะคะแล้วผม
ตามครูไปทำไม
พูดดีอะไรวะ ไม่มีอีกเลยเซิร์ฟ โอ้โหที่นั้น ของก็ไม่มีอีกแล้วเหรอ เออก็ได้อันหนึ่งแล้ว ผมได้อันหนึ่งแล้ว สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน ฆ่ากู ฆ่ากูฆ่ากูอีก ฆ่ากู มึงต้องตาย เดี๋ยวเราจะ แล้วก็ถือนี้ได้นะ แต่น้องรู้น้องไม่ perfect มากเลย น้องไม่ perfect มากเลย แต่พี่ไม่รับเจ้า น้องอย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง อยู่นิ่งๆทำไมน้องอย่ามาซ่ากับพี่นะน้องโอ้โห ซ่ากับพี่มันไม่ดีนะน้อง ซ่ากับพี่มันไม่ดีโอ้โห ไอ ซ่ากับพี่ พี่ก็ทำไมนั่นเลย โอ้โหแล้วอย่างอีก ตายแล้วโอเคค่ะนี่ชุกแล้วเว้ย มันซื้อตกปลาที่ผมชอบมากผมไม่ชอบซื้อแบบนี้มากเลย ชิบหายแล้วชิบหาย โอ้โหอย่ามาคิดว่า อย่ามาคิดว่าหนีจากพี่ได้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  อย่ามาคิดว่าหนีจากพี่นะน้องโอ้โห โอ้โหอย่ามา โอ้โหมืออยากฆ่าตัวตายเหรอ ได้กูดูก่อนที่ว่าใครเป็นโอ้โห เออ เดี๋ยวพี่จัดการให้นะน้อง เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่เป็นไรหรอกน้อง ปึ๊บ โดยการที่ผมเอามาปึ๊บโอ้โห น้องอยากตกปลาไม่ใช่เลยอยากตกปลามากเลยใช่ไหมน้อง โอ้โหตอนนี้อยู่อาหารแล้วตอนนี้ ต้องการของต้องการสิ่งของที่ผมต้องการแล้ว โอ้โห ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการที่ผมต้อง ปึ๊บต้องขึ้นเขาให้ได้ ปึ๊บโอ้โหต้องขึ้นเขาให้ได้เลย ถ้าผมขึ้นเขาไม่ได้เนี่ย โอ้โหผมจะ อยู่ตลอดไปเลยใช่ไหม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  โอ้โหใช่ไหม อ๋อนี่ แหละตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหม โรเซโรเซซี ปึ๊บ มา มา เดี๋ยวน้องจัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้นะน้องแต่น้องอย่ามาฆ่าพี่แล้วก็แล้วกันนะโอ้โหมีคน ตอนนี้มีคนเข้าซื้อมาเหรอ มันไม่จะเป็นใครแต่ว่า ผมเข้าใจกันก่อนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเฉียดละ เอ้ยดูอะไรดีวะ พี่ต้องการอาหาร พี่ต้องการอาหารนะน้อง พี่ต้องการอาหารนะ โอ้โหเป็ดนี่มองโคตรเหี้ย ได้ เฮ้ย ฟุบจะตกหรือไม่ เออ ไหน เอ้ยเราไปที่บัญชีอยู่ที่บัญชีอยู่ที่บัญชีอยู่นะบัญชีนะน้องที่บัญชีนะน้องที่บัญชีนะน้องจะทำอะไรได้ ได้
Kak dulu ni buat kat tu.
โอ้โหชิบหายเลย จนกับว่าต้องออกจากเซิร์ฟแล้วและคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับ